ชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้จังหวัดน่าน ขอเชิญลูกแม่โจ้ทุกท่าน พบปะสังสรรค์ประจำปี 2567 ในวันพุธที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ร้านชมน่าน ติดสะพานพัฒนาภาคเหนือ อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน พบกับศิลปินแห่งชาติ อาจารย์ใหญ่แห่งวงการเพลงเพื่อชีวิต น้าหงาคาราวาน เต็มวง
มา ละเวยมาละวาตีกลองสามชาสุรชัยจะร้องเพลงเอา
ปะทะศิลปินรับเชิญ ป้อมเจริญกรุง
นานยังตรึงตา นานยังตรึงใจ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เพจชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้จังหวัดน่าน อย่าลืม งานพบปะสังสรรค์ ชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้จังหวัดน่าน ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ร้านชมน่าน อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน
โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน